สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาประเทศไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนด้วยนโยบาย Thailand 4.0 ภายใต้โมเดลเศรษฐกิจใหม่ซึ่งมีความก้าวหน้าตามลำดับนะครับตามแผนที่เราวางไว้ สิ่งที่จะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังในวันนี้ก็เป็นแนวคิดที่จะเร่งรัดการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้ประสบความสำเร็จเร็วขึ้นด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ที่เรียกว่า BCG B ก็คือเศรษฐกิจชีวภาพ C ก็คือเศรษฐกิจหมุนเวียนและ G คือเศรษฐกิจสีเขียวนะครับหลายท่านคงจะสงสัยนะครับว่าทำไมรัฐบาลจึงจะนำแนวคิดเศรษฐกิจทั้ง3มาหลอมรวมเพื่อใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ผมก็มีหลักคิด3ประการก็คือ 1. โมเดลเศรษฐกิจใหม่หรือ BCG ทั้ง3เรื่องนั้นจะสอดรับกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 2. เศรษฐกิจ BCG จะช่วยส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างทั่วหน้าโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและ 3. เศรษฐกิจ BCG เป็นรูปแบบเศรษฐกิจที่จะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG นะครับขององค์การสหประชาชาติที่ต้องการร่วมกันพัฒนาความเป็นอยู่ของมวลมนุษยชาติและดูแลโลกของเราในทุกมิติ ผมขอขยายความดังนี้นะครับ เศรษฐกิจชีวภาพหรือ Bio Economy เป็นการพัฒนาความเข้มแข็งจากภายในหรือศักยภาพที่เรามีอยู่แล้วในตัวของเราเองประกอบไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพและเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรของโลก ด้วยการประยุกต์ใช้ความรู้ร่วมกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพัฒนาต่อยอด และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทรัพยากรชีวภาพและผลผลิตทางการเกษตรโดยเน้นสร้างความสมดุลทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นมากมายนะครับในบ้านเมืองของเราเพียงแต่เราต้องไม่หยุดค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆประยุกต์จากตัวอย่างความสำเร็จของผู้อื่นและไม่ปิดรับความเปลี่ยนแปลงของโลกอาทิข้าวไรซ์เบอร์รี่ เป็นข้าวที่มีมูลค่าสูงนะครับที่รับการพัฒนาให้มีลักษณะดีด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย สารสกัดจากพืชสมุนไพรเพื่อใช้เป็นเครื่องสำอางหรืออาหารเสริม ซึ่งเพิ่มคุณค่าให้กับสมุนไพรไทยหลายเท่าตัว การผลิตเอทานอลและไบโอดีเซลนะครับสำหรับใช้เป็นเชื้อเพลิงในภาคขนส่งของประเทศและช่วยลดการนำเข้าน้ำมันได้ปีละนับแสนล้านบาท เห็นได้ว่าเศรษฐกิจชีวภาพนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสให้ภาคเกษตรกรรมของประเทศได้สร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลผลิตดั้งเดิมซึ่งคงไม่ใช่การขายเป็นวัตถุดิบแต่เป็นการขายสินค้าแปรรูปโดยอาศัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆนะครับดังนั้นเราถือได้ว่าเศรษฐกิจชีวภาพจะเป็นกลไกสำคัญ ในการส่งเสริมการกระจายรายได้และความเจริญไปยังสู่ภาคส่วนต่างๆอย่างทั่วถึง ที่สำคัญเศรษฐกิจชีวภาพ มีความเกี่ยวเนื่องกับการจ้างงานในระบบไม่น้อยกว่า 16.5 ล้านคน ทั้งในภาคเกษตรอุตสาหกรรมและภาคอุตสาหกรรม ซึ่งนับว่ามากถึง50%นะครับของจำนวนแรงงานในปัจจุบัน คิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ราว 3 ล้านล้านบาท หรือคิดเป็น21%ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศนะครับ สำหรับเศรษฐกิจหมุนเวียนเป็นระบบเศรษฐกิจที่มุ่งสร้างมูลค่าสูงสุด จากทรัพยากรธรรมชาติควบคู่ไปกับการลดของเสียลงให้น้อยที่สุด หรือเป็นศูนย์ Zero Waste นะครับ โดยการเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิต เพื่อลดการใช้น้ำพลังงาน แต่เพิ่มการใช้เทคโนโลยีสะอาดมากขึ้น อีกทั้งให้ความสำคัญกับการป้องกัน การเกิดของเสีย และคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบกระบวนการผลิต การเลือกใช้วัสดุที่สามารถนำมาใช้ซ้ำได้ หรือนำของเหลือทิ้งจากกระบวนการผลิตมาแปรสภาพ เพื่อกลับมาใช้ในรูปแบบอื่นๆได้นะครับ สำหรับตัวอย่างของเศรษฐกิจหมุนเวียนของประเทศไทย เช่นการนำน้ำเสียหรือของเสีย หลังจากกระบวนการผลิตแอลกอฮอล์ไปใช้เป็นปุ๋ยทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยเคมี ทั้งนี้เศรษฐกิจหมุนเวียนจะมีส่วนสำคัญในการแก้ปัญหาขยะที่เพิ่มขึ้นทุกปี จากปริมาณ 24 ล้านตันในปี 2551 เป็น 27 ล้านตันในปี 2560 แต่ละปีจะมีขยะตกค้างเป็นจำนวนมาก ถูกทิ้งลงแม่น้ำลำคลองและท้องทะเล ก็ทำให้คุณภาพแหล่งน้ำเสื่อมโทรมสัตว์น้ำเสียชีวิตจากกินขยะในทะเล แนวทางการแก้ปัญหาที่ทำไปแล้ว ก็มีทั้งการรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติก การใช้พลาสติกอื่นๆด้วยนะครับ หรือนำพลาสติกกลับมาใช้ซ้ำใหม่ ภาคธุรกิจก็มองหาแนวทางแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทางได้แก่การค้นคว้า วิจัยและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่บางและเบา มีความแข็งแรงทนทาน และสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ อีกตัวอย่างก็คือการนำขยะที่เน่าเสียได้ไปหมักจนเกิดเป็นก๊าซชีวภาพ และนำมาใช้ในการหุงต้ม ทำให้เกิดการหมุนเวียนจากของเสียไปเป็นพลังงาน แต่ทั้งหมดนะครับจะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าพวกเราทุกคนไม่ร่วมมือกันอย่างจริงจัง ไม่แยกขยะ ไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ทรัพยากรที่สิ้นเปลืองให้ลดน้อยลงนะครับ ส่วนเศรษฐกิจสีเขียวนั้นเป็นรูปแบบจากการพัฒนาเศรษฐกิจที่เข้ามาแก้ปัญหาโลกในปัจจุบัน ที่กำลังเผชิญกับความเสียสมดุลอันเป็นผลกระทบมาจากอดีตจากการเพิ่มขึ้นของประชากรโลก และนำไปสู่ความต้องการอุปโภคบริโภคที่เพิ่มขึ้นทั้งด้านอาหารและพลังงาน ความต้องการพื้นที่ทำการเกษตรและที่อยู่อาศัยอีกทั้งการสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ โดยใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองทำให้ทรัพยากรลดจำนวนลงไปมาก บางส่วนเสื่อมโทรม มีการปล่อยของเสียออกสู่สิ่งแวดล้อมเป็นจำนวนมาก เกินความสามารถของโลกที่จะรองรับได้ ดังนั้นเศรษฐกิจที่พัฒนาด้วยการคำนึงถึง ความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม การใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสม และความตระหนักถึงคุณค่า จึงเป็นเศรษฐกิจที่ทุกประเทศ ต้องนำไปเป็นแนวทางพัฒนานะครับ หากทุกประเทศมุ่งแต่จะสร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจ โดยไม่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม และสมดุลทางธรรมชาติ ด้วยความต้องการที่มากมายดังกล่าว ที่นับวันยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เคยมีคนประเมินไว้ว่าในอีก 30 ปีข้างหน้า โลกอีก 3 ใบ ก็ยังไม่สามารถจะรองรับความต้องการของมนุษย์ได้นะครับ ดังนั้นเราทุกคนทุกประเทศจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาประเทศที่สมดุลอย่างยั่งยืน จึงจะได้ชื่อว่าเป็นยุค 4.0 นะครับ ที่ผ่านมานั้นเราทุกคนก็ได้ประสบกับผลกระทบจากความแปรปรวนของภูมิอากาศฟ้าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ความรุนแรงของภัยธรรมชาติน้ำท่วมฝนแล้งพายุนะครับก็ส่งผลกระทบโดยอ้อมกับบางอาชีพแต่กระทบโดยตรง กับพี่น้องเกษตรกรของเราทั้งนี้ แนวทางแก้ปัญหาดังกล่าวนั้นนอกจากอาศัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแล้ว ยังต้องมีนโยบายและการบริหารจัดการที่เหมาะสม เพื่อจะสร้างคุณค่าใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่การบริการใหม่รวมถึงแพลตฟอร์มใหม่ๆนะครับมากกว่าเพียงแค่เพิ่มคุณค่าแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันโดยต้องใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ามากขึ้นประกอบกับการฟื้นฟูอย่างเหมาะสม ตัวอย่างที่เราสามารถช่วยกันทำได้ทันทีอาทิการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านการเกษตรที่ใช้สารชีวพันธุ์ทดแทนสารเคมี การใช้พันธุ์พืชมีคุณสมบัติต้านทานโรคเพื่อลดการใช้สารฆ่าแมลงซึ่งเป็นผลเสียต่อตัวเกษตรกรผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม การผลิตอุตสาหกรรมที่เกิดของเสียน้อยที่สุดหรือนำของเสียมาใช้ใหม่เป็นต้น ดังนั้นสิ่งที่มาชุดนี้จะดำเนินการระยะต่อไปก็คือการเร่งลงทุนทางด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับเพื่อการสร้างพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสม สำหรับประเทศไทยของเราเองนั้นโดยจะต้องเปลี่ยนจากผู้ซื้อมาเป็นผู้ส่งออกนวัตกรรมในทุกภาคการผลิตและภาคบริการ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจ BCG หรือเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียว ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน ซึ่งความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกคนจะถือว่าเป็นพลังสำคัญนะครับที่จะทำให้ประเทศไทยก้าวเดินไปสู่จุดหมายได้อย่างที่เราตั้งใจไว้นะครับ ช่วงนี้เป็นปลายฤดูฝนรัฐบาลก็ขอชวนพี่น้องเกษตรกรให้มองไปข้างหน้านะครับโดยนำเอาปัญหาในอดีตมาเป็นโจทย์ให้ช่วยกันขบคิด ก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาซ้ำซ้อนอาทิการทำนาปลังปลูกข้าวนอกฤดูทำนาจนมีผลผลิตล้นตลาดทำให้ราคาข้าวตกต่ำวนเวียนทุกปี ดังนั้นครม.มีอนุมัติการโครงการสานพลังประชารัฐเพื่อหนุนการปลูกข้าวโพดหลังฤดูทำนาเนื่องจากพบว่าราคาข้าวในปัจจุบันมีราคาสูงขึ้น โดยวิธีป้องกันไม่ให้ราคาข้าวตกนั้นส่วนหนึ่งก็คือไม่ปล่อยให้เกษตรกรฝากชีวิตด้วยการปลูกข้าวเพียงอย่างเดียว ให้มีการปลูกพืชชนิดอื่นด้วยนะครับแต่ต้องเป็นพืชที่ตลาดต้องการ อยู่ในพื้นที่ที่สามารถบริหารจัดการเรื่องน้ำได้ซึ่งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็เป็นพืชชนิดหนึ่งที่ตลาดมีความต้องการสูงแต่ละปีผู้ประกอบกิจการเลี้ยงสัตว์ ต้องการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีละ8ล้านตันในขณะที่เราสามารถผลิตได้เพียงปีละ4ล้านตัน นี่มีความต้องการอีก4ล้านตัน จึงตั้งเป้าหมายนะครับให้ดำเนินการในพื้นที่33จังหวัดโดยรัฐบาลไม่ได้ให้เงินไร่ละ 2,000 บาทแบบให้เปล่าเหมือนที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้รัฐบาลจะให้สินเชื่อคือให้กู้วงเงินไร่ละ 2,000 บาทไม่เกิน15ไร่ต่อรายและธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรณ์การเกษตรธกส. จะคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4ต่อปีแต่เก็บเกษตรกรหรือสถาบันเกษตรกรร้อยละ 0.01 ที่เหลือร้อยละ 3.99 รัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยให้ธกส.นะครับ เป็นระยะเวลา6เดือนอย่างไรก็ตามก็ได้ขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการให้รับซื้อข้าวโพดในราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ8บาทซึ่งเขาก็ตอบรับนะครับก็ขอให้ช่วยกันด้วยนะครับทั้งนี้หากเกษตรกรทำได้ตามกติกา จะมีกำไรตันละ 2,000 ถึง 3,000 บาท เมื่อเปรียบเทียบกับการปลูกข้าวแล้วจะต่างกันมากนะครับทั้งนี้ก็ถือเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ทำให้เกษตรกรสามารถมีพืชที่จะปลูกและเป็นรายได้ที่ดีกว่าการปลูกข้าว และไม่ทำให้ปริมาณข้าวล้นตลาดราคาไม่ตก นี่ก็คือความพยายามในการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรทั้งระบบ ไม่ใช่ลักษณะที่ใครอยากปลูกข้าวก็ปลูกตามอำเภอใจ นะทุกอย่างต้องมีการบริหารจัดการมองไปข้างหน้านะครับเตรียมแผนป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำซากนี่คือหลักคิดและแนวทางการบริหารราชการของรัฐบาลนี้ในทุกเรื่องนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องน้ำน้อยน้ำมาก เรื่องคุณภาพของดินนะด้วยนะครับเพราะบางพื้นที่ก็ปลูกได้ไม่เหมาะสมในการปลูกข้าวแต่ก็ปลูกมาโดยตลอดวันนี้ก็รัฐบาลก็หาทางออกให้สามารถจะปลูกพืชชนิดอื่นได้ นะครับไม่ใช่ปลูกพืชเชิงเดียวหรือปลูกพืชที่มีราคาสูงขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับประชาชนนะครับบังคับก็ไม่ได้นะแต่ท่านก็ต้องทบทวนตัวเอง นะทำต่อไปมันขาดทุนมากขึ้นจะทำยังไงนะครับ รัฐบาลก็ดูแลในด้านการตลาดให้ด้วยนะครับ พี่น้องชนที่รักครับเราคงไม่สามารถจะปฏิเสธได้ว่านวัตกรรมมีความสำคัญกับประเทศของเราในทุกมิติ ทั้งเศรษฐกิจ BCG ได้กล่าวไปแล้วนะครับรวมทั้งด้านอื่นๆด้วย จากรายงานของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนระบุว่าในปี 2561 นี้ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับ ดัชนีชี้วัดความสามารถทางนวัตกรรม จากองค์การทรัพย์สินทางปัญญาแห่งโลกนะครับไบโป้ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์การเฉพาะทางของสหประชาชาติให้ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 44 ของโลกจากทั้งหมด 126 ประเทศ ขยับอันดับนี้ขึ้นแบบก้าวกระโดดไป 7 อันดับนะครับจากปีที่แล้วที่เคยอยู่อันดับที่ 51 และยังเป็นการเลื่อนอันดับที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 นับจากปี 2558 ถึง 2561 นะครับอีกทั้งยังเป็น ประเทศที่อยู่ในอันดับที่ 5 ของโลกในกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาความสามารถทางนวัตกรรมที่ดีที่สุดอีกด้วย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของทุกภาคส่วนและความจริงใจของรัฐบาลในการขับเคลื่อนประเทศด้วยนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ ภายใต้นโยบายไทยแลนด์ 4.0 ที่ถือเป็นกลไกสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาบ้านเมืองของเรา โดยรัฐบาลเน้นกำหนดนโยบายปรับปรุงกฎระเบียบและลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านต่างๆทั้งนี้ก็เพื่อจะสร้างระบบนิเวศที่เกื้อกูลต่อการเติบโตด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรมของทุกภาคส่วนในห่วงโซ่คุณค่าทั้งบริษัทขนาดใหญ่ SME หรือสตาร์ทอัพนะครับให้สามารถเข้มแข็งแข่งขันได้ในโลกการค้าเสรีได้นะครับ ล่าสุดรัฐบาลมีนโยบายที่จะดึงวิสาหกิจเริ่มต้น หรือสตาร์ทอัพเข้ามาช่วยในระบบบริหารและบริการของรัฐโดยการจัดงานสตาร์ทอัพแฟร์ภายใต้แนวคิดปลดล็อกข้อจำกัดพัฒนาสตาร์ทอัพสู่ตลาดภาครัฐในวันที่ 28-29 กันยายนนี้นะครับณ ฮอลล์ 56 Impact เมืองทองธานี เพื่อจะเบิกทางสตาร์ทอัพสู่เส้นทางจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ นับว่าเป็นตลาดใหญ่ของสตาร์ทอัพที่มีมูลค่ากว่า 30,000 ล้านบาทหรือ1% ของงบประมาณภาครัฐ อีกทั้งเป็นการสร้างมิติใหม่ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพทางนวัตกรรมของภาครัฐที่มุ่งยกระดับการให้บริการประชาชนในวันข้างหน้าในยุคดิจิทัล โดยคาดหวังว่าจะมีมูลค่าการซื้อขายเกิดขึ้นในงานนี้ประมาณ 1,000 ล้านบาทนะครับ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ผ่านมานี้ผมก็ได้พบปะพูดคุยและเห็นศักยภาพของตัวแทนสตาร์ทอัพ 5 ราย ที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจและมีผลงานเป็นคู่ค้ากับภาครัฐแล้วซึ่งพร้อมที่จะมาเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการประชาชนของภาครัฐได้แก่ 1. นวัตกรรมด้านความมั่นคง แพลตฟอร์มระบบเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ ที่สามารถจะเชื่อมโยงอุปกรณ์ได้จากหลายประเภทเช่นกล้อง CCTV กล้องติดยานพาหนะกล้องบุคคลอากาศยานไร้คนขับ ให้ผู้ใช้ระบบหรือผู้ควบคุมสถานการณ์สามารถมองเห็น และวิเคราะห์ระบบได้จากทุกมุมมองและทุกอุปกรณ์ไม่ในระบบเดียว 2. นวัตกรรมแพลตฟอร์มสื่อกลางระหว่างจิตแพทย์กับนักจิตวิทยากับคนไข้ ที่ช่วยให้สามารถพูดคุยออนไลน์ปรึกษาจิตแพทย์นักจิตวิทยาผ่านวิดีโอคอลในคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือได้ เพื่อความเป็นส่วนตัวปลอดภัยและก็มีระบบนัดแนะกันล่วงหน้านะครับ 3. นวัตกรรมแอปพลิเคชันจองคิวร้านอาหารและศูนย์บริการครบวงจรก็ทราบว่ารับผลตอบรับเป็นอย่างดี เนื่องจากสอดคล้องกับชีวิตประจำวัน และแก้ปัญหาพื้นฐานของทุกๆคน โดยเฉพาะระบบจองคิวโรงพยาบาลนัดหมอและแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟนเป็นต้น ทำให้มียอดดาวน์โหลดครบ1ล้านคนแล้วนะครับมีผู้ใช้งานกว่า 150,000 คนต่อเดือน 4. นวัตกรรมโมเดลธุรกิจเพื่อการท่องเที่ยวยั่งยืน ที่ชนะการประกวดโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือ Booking.com Booster 2017 นะครับจากผู้เข้าร่วมแข่งขัน 700 ทีมจาก 102 ประเทศทั่วโลก คว้าเงินรางวัลกว่า 11 ล้านบาทซึ่งก็มีส่วนช่วยพัฒนาการท่องเที่ยวกับชุมชน 70 แห่งทั่วประเทศ สร้างรายได้กลับคืนสู่ท้องถิ่นกว่า 20 ล้านบาทและ 5 นวัตกรรมแพลตฟอร์ม ที่ช่วยจัดระเบียบงานอีเวนท์ที่ส่งเสริมการเติบโตของธุรกิจไม้นะครับซึ่งนับวันประเทศไทยของเราจะเป็นจุดหมายปลายทางทั้งการท่องเที่ยวการจัดงานอีเวนต์ต่างๆ ของทั้งภาครัฐและเอกชนในประเทศและต่างประเทศได้รับความสนใจอย่างมากในภูมิภาคนี้นะครับด้วยความพร้อมด้านต่างๆและมาตรฐานการให้บริการ ซึ่งเราก็คงต้องช่วยการรักษาภาพลักษณ์ที่ดีเหล่านั้นให้คงอยู่ต่อไปนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะมีงาน Innovation Thailand Expo 2018 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 7 ตุลาคมนี้ณ หอ 98 นะครับศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาโดยในปีนี้สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน ได้สร้างสรรค์งานขึ้นใหม่ในรูปแบบเทศกาลนวัตกรรมเป็นครั้งแรกของประเทศ โดยได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนของประเทศภาครัฐภาคเอกชนภาคสถาบันการศึกษา ตั้งแต่การให้ทุนวิจัยการพัฒนาทุนมนุษย์และงานวิจัยการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยและการสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อนำเสนอผลงานนวัตกรรมระดับประเทศ 250 ผลงานจาก 150 หน่วยงานให้สมกับที่ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการพัฒนานวัตกรรมอย่างรวดเร็วขอเชิญชวนผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ พี่น้องประชาชนครับมาตรการส่งเสริมการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆไม่ว่าจะเพื่อความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมหรือสิ่งแวดล้อมนั้น ไม่อาจจะประสบความสำเร็จได้จากการจัดงานจัดเทศกาลเท่านั้นนะครับ เราต้องลงลึกไปถึงระบบการศึกษาทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติรัฐบาลก็มีหลายมาตรการนะครับอาทิ การอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ที่เกิดจากข้อตกลงระหว่างสถานศึกษากับสถานประกอบการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานของรัฐ ในเรื่องของการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนการวัดและการประเมินผล โดยผู้เรียนใช้เวลาส่วนหนึ่งในสถานศึกษาอาชีวศึกษา และเรียนภาคปฏิบัติในสถานประกอบการพูดง่ายๆก็คือเป็นนักเรียนในโรงเรียนและเป็นพนักงานของสถานประกอบการไปด้วย ก็จะได้ทั้งทักษะอาชีพจากการทำงานจริงได้รับเบี้ยเลี้ยงจริงได้ใบประกาศนียบัตรวิชาชีพและใบรับรองการทำงานจากบริษัทอีกด้วยนะครับ วันนี้ผมมีกิจกรรมตัวอย่างเสริมหลักสูตรได้แก่โครงการเรื่องความปลอดภัยทางถนนของเด็กและเยาวชนของนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคชัยนาทซึ่งก็เป็นกิจกรรมส่งเสริมการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อสังคม โดยสายการประชุมเชิงบริการแบบมีส่วนร่วม ทำให้นักศึกษาอาชีวะได้รวมกลุ่มกันออกแบบและทำกิจกรรมเพื่อให้ความรู้และตระหนักในเรื่องของความปลอดภัยบนถนนของตนเองผู้อื่นและชุมชน นวัตกรรมที่น่าสนใจอาทิ Smart Helmet ของช่างอิเล็กทรอนิกส์ที่มีการแจ้งเตือนกรณีสวมหมวกนิรภัยไม่เหมาะสม หรือไม่ได้สวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่สัญญาณเตือนขาตั้งรถของช่างยนต์สำหรับการลืมเอาขาตั้งขึ้น ที่มักจะก่อให้เกิดอันตรายอยู่บ่อยๆสื่อการสอนเรื่องความปลอดภัยให้น้องๆชั้นอนุบาลที่ออกแบบเป็นเกมให้เล่น เพื่อสร้างความเข้าใจเรื่องของความปลอดภัยทางถนนและรู้จักสัญลักษณ์ต่างๆหรือสื่อประชาสัมพันธ์ ในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพรถมอเตอร์ไซค์ก่อนขับขี่เป็นต้น โครงการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากสถาบันพระปกเกล้าและมูลนิธิประชาปลอดภัยภายใต้โครงการการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนกรณีศึกษาการใช้แนวคิดประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมในกลุ่มเยาวชนไทย เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยทางถนนเพื่อเตรียมความพร้อมของคนในสังคม โดยดึงเยาวชนในสถานศึกษา ให้มีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคมปลูกฝังจิตสำนึกความปลอดภัยบนท้องถนนทั้งนี้ประเทศไทย ถูกจัดว่ามีสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงรัฐบาลจึงต้องให้ความสำคัญนะครับกับการเสริมสร้างความปลอดภัยด้านการจราจรและก็ถือเป็นเรื่องที่ต้องรีบดำเนินการเพื่อการให้เกิดผลอีกทั้งจะต้องสอดรับกับการประชุมระดับโลกว่าด้วยการป้องกันบาดเจ็บและการส่งเสริมความปลอดภัยครั้งที่ 13 ซึ่งปีนี้จะจัดขึ้นช่วงวันที่ 5-7 พฤศจิกายนศกนี้ณกรุงเทพมหานครโดยองค์การอนามัยโลกกับรัฐบาลไทย ที่มีกระทรวงสาธารณสุขเป็นเจ้าภาพ กิจกรรมของเด็กอาชีวะครั้งนี้ทราบว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเมื่อสิ้นสุดโครงการและถอดบทเรียนแล้วนักศึกษาบอกว่าพวกเขามีความภูมิใจมีความตระหนักรู้ในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้น ผมเห็นว่าสมควรที่จะขยายผลนะครับในสถาบันการศึกษาต่างๆทั่วประเทศเพื่อลดการสูญเสียทรัพยากรมนุษย์ของประเทศจากภัยทางถนน เป็นกรณีที่เราจะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับทุนมนุษย์เป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ รัฐบาลนี้มีนโยบายสาธารณะและมาตรการต่างๆที่มุ่งเน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทุกมิติและทุกช่วงวัยมาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา 4 ปีที่ผ่านมา อาทิงานดูแลสุขภาพประชาชนตามกรอบไทยนิยมยั่งยืนของกระทรวงสาธารณสุขประกอบไปด้วย 4 กิจกรรมหลักได้แก่ 1. โครงการอสม 4.0 โดยการยกระดับศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสมทั่วประเทศกว่า 1 ล้านคน ให้สามารถปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด 2. โครงการมหัศจรรย์พันวัน คือการส่งเสริมพัฒนาการเด็กผ่านเครือข่ายชุมชนให้เติบโตสมวัยสมส่วนเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพและเป็นพลเมืองดีของบ้านเมือง 3. โครงการสร้างอาชีพสำหรับผู้ลงทะเบียนรายได้น้อยเช่นการเพิ่มพูนทักษะความรู้ความสามารถในการนวดไทยเพื่อสุขภาพสามารถนำไปประกอบอาชีพได้สร้างรายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัว รวมทั้งการสร้างผู้ช่วยพยาบาลเพื่อสนับสนุนการดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลให้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นและ 4. โครงการติดตามผู้เสพผู้ติดยาเสพติดผ่านกลไกคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตและระบบสุขภาพอำเภอพชอ.นะครับเพื่อจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีสุขภาพแข็งแรง มีครอบครัวที่อบอุ่นมีสังคมที่ปลอดภัยจากยาเสพติดทั้งนี้โครงการของพชอ.เป็นกลไกที่ส่งเสริมการทำงานแบบประชารัฐนะครับ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้ดีขึ้น โดยเน้นประชาชนเป็นศูนย์กลางโดยเฉพาะกลุ่มเด็กผู้สูงอายุผู้พิการ โรคไม่ติดต่อเรื้อรังขยะและสิ่งแวดล้อมเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีโครงการหมอครอบครัว ซึ่งจากผลการวิจัยพบว่าการจัดให้มีหมอประจำครอบครัวจะสามารถลดค่าเดินทางไปโรงพยาบาลของประชาชนได้ 1,655 บาทต่อคน ลดเวลาในการรอคอยในโรงพยาบาลใหญ่ได้ 44 นาทีจากเดิม 3 ชั่วโมงลดการตายในทารกแรกเกิดได้ร้อยละ 10 ถึง 40 และลดค่าใช้จ่ายสุขภาพได้ถึงร้อยละ 25 ถึง 30 ที่สำคัญก็คือช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประเทศปีละ 50,000 ล้านบาทเป็นต้นนะครับ ล่าสุดสำนักข่าวบลูมเบิร์กได้จัดทำดัชนีประสิทธิภาพระบบสุขภาพเพื่อจัดอันดับประเทศที่มีความคุ้มค่าในด้านระบบดูแลสุขภาพ ซึ่งคำนวณเปรียบเทียบระหว่างค่าใช้จ่ายกับอายุขัยโดยเฉลี่ยของคนในประเทศในปี 2561 นี้ ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 27 ของโลกจาก 56 ประเทศดีขึ้นจากปีแล้วถึง 14 อันดับนะครับก็นับว่าเป็นประเทศที่สามารถพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมากที่สุดในดัชนีนี้นะครับเราทำมาต่อเนื่องนะครับทำให้ดีขึ้น โดยค่าใช้จ่ายด้านการดูแลสุขภาพของไทยต่อประชากร 1 คนนั้นอยู่ที่ 7,086 บาทมากกว่าเดิมเยอะนะครับและอายุเฉลี่ยของประชากรไทยในปีนี้มีอายุยืนขึ้นคือ 75 ปี นอกจากนี้ในรายงานยังระบุด้วยว่าเรื่องการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของประเทศไทยมีความก้าวหน้าอย่างมากอีกด้วย หากจัดอันดับภายในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกแล้วไทยอยู่ในอันดับที่ 9 นะครับ ในขณะที่องค์การอนามัยโลกชื่นชมประเทศไทยว่าเป็นต้นแบบและแหล่งเรียนรู้หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าโดยเห็นว่าเป็นระบบที่ยั่งยืน เพราะสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนได้อย่างเข้มแข็ง ปัจจุบันมีคนไทยกว่า 48.8 ล้านคนนะครับ 73.7% จากจำนวนประชากรราว 61 ล้านคน ที่มีสิทธิ์ในหลักประกันสุขภาพที่ช่วยคุ้มครองดูแลสุขภาพในด้านการรักษาโรค ป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพและฟื้นฟูสมรรถภาพตามข้อบ่งชี้ของแพทย์โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย อย่างไรก็ตามหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า 30 บาทรักษาทุกโรคก็ยังคงมีความไม่สมบูรณ์นะครับในการขอรับบริการด้านสุขภาพหลายประการได้แก่ 1. รักษาได้เฉพาะโรงพยาบาลรัฐอาจจะสร้างความลำบากให้กับผู้ที่ห่างไกลจากโรงพยาบาลรัฐมาก 2. ไม่คุ้มครองการรักษาที่เกินความจำเป็นพื้นฐานเช่นการผสมเทียม เพื่อมีบุตรการรักษากรณีที่มีบุตรยากการประกันทางการแพทย์เพื่อความสวยงามการเปลี่ยนแปลงเพศเป็นต้น 3. ไม่คุ้มครองการรักษา ที่มีงบประมาณจัดสรรโดยเฉพาะเช่นโรคจิตหรืออาการป่วยทางจิตซึ่งทางการแพทย์จำเป็นต้องรับไว้ เพื่อการรักษาและฟื้นฟูจิตใจของผู้ป่วยโดยให้เป็นผู้ป่วยในเกินกว่า 15 วัน การบำบัดผู้ติดยาเสพติดและผู้ที่เกิดอุบัติเหตุทางรถโดยมีพรบคุ้มครองอยู่ซึ่งจะต้องใช้สิทธิพรบให้ครบก่อนนะครับ 4. ไม่คุ้มครองกรณีโรคเรื้อรังและโรคที่ต้องเข้ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยในเกินกว่า 180 วัน ยกเว้นหากมีความจำเป็นจริงๆเช่นเกิดภาวะแทรกซ้อนจึงต้องรักษายาวนานขึ้นเป็นต้น ดังนั้นในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลนี้ได้ยกระดับหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าดังกล่าวโดยการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ใช้สิทธิ์และเพิ่มเติมในเรื่องของยาวัคซีนอุปกรณ์ทางการแพทย์และการให้บริการต่างๆเพิ่มขึ้นอาทิ 1. การเปิดคลินิกพิเศษนอกเวลาสำหรับโรงพยาบาลที่มีความพร้อมเพื่อรองรับกลุ่มคนที่ประสงค์จะมารับบริการในช่วงเย็นและสมัครใจจ่ายค่าบริการบางส่วนเอง 2. การเร่งรัดทำชุดสิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐาน ซึ่งก็จะเป็นสิทธิประโยชน์ที่ประชาชนทุกคนในทุกสิทธิประกันสุขภาพภาครัฐได้รับเหมือนกัน 3. รัฐบาลไทยสนับสนุนระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ100%นะครับโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังทั้งประชาชนทั่วไปประชาชนในกลุ่มเปราะบางกองทุนสุขภาพท้องถิ่นและการดูแลผู้สูงอายุ 4. การเข้าถึงสิทธิและบริการของกลุ่มเปราะบาง ตามบริบทของพื้นที่ซึ่งเป็นกลุ่มประชากรที่มีปัญหา ในการเข้าถึงบริการสุขภาพอาทิประชาชนที่อยู่ตามพื้นที่ชายขอบผู้ต้องขังพระสงฆ์และผู้พิการเป็นต้น 5. การมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อจะกระตุ้นและเร่งดำเนินการในเรื่องของกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นในการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค 6. การดูแลกลุ่มผู้สูงอายุทั้งที่ดำเนินการผ่านกลไกกองทุนระบบการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุข สำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเนื่องจากเป็นกลุ่มที่มีภาวะเจ็บป่วยมาก และค่าใช้จ่ายสุขภาพที่เพิ่มสูงขึ้นและ 7 สิทธิผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตรักษาฟรีภายใน 72 ชั่วโมงหรือ UCEP นะครับสำหรับอาการเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิทุกที่ กรณีเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชนนอกคู่สัญญา 3 กองทุน ได้แก่กองทุนหลักประกันสุขภาพทั่วหน้ากองทุนประกันสังคมและกองทุนสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการซึ่งในอนาคตเราจะขยายไปยังกองทุนต่างๆเพื่อให้เกิดความครอบคลุมไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตอาจจะทำให้ผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตได้รับการคุ้มครองสิทธิในการเข้าถึงบริการอย่างปลอดภัยโดยมีเงื่อนไขในการเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลเพื่อไม่เป็นอุปสรรคหรือเกิดความเสี่ยงของการดูแลรักษา ซึ่งไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับภายใน 72 ชั่วโมงหรือพ้นภาวะวิกฤตทุกสิทธิทุกโรงพยาบาลเป็นต้น ขอบคุณนะครับนี่ก็เป็นการพัฒนาในด้านการสาธารณสุขของประเทศไทยเราทำหลายอย่างนะครับในเรื่องของระบบประกันสุขภาพต้องทำให้ดีกว่าเดิม นะครับเพราะในเมื่อเราตั้งขึ้นมาแล้วเราต้องทำให้ดีขึ้นแก้ปัญหาเก่าๆให้ดีขึ้น แล้วมองไปข้างหน้าเราจะเดินข้างหน้าอย่างไรในเรื่องเหล่านี้นะครับเพราะมีการใช้จ่ายของมันสูงขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอให้ทุกคนมีสวัสดิภาพ และก็ปลอดภัยทุกครอบครัวมีความสุขนะครับสวัสดีครับ
สร้างเมืองไทยให้สดใส ร่วมแรงร่วมใจที่มีทุกคนก้าวผ่านพ้นทุกเรื่องราวแล้วเราจะเห็นเมืองไทยที่สดใส ด้วยสองมือของเรา ต่างล้อมรวมใจพลัง เพื่อสร้างให้เมืองไทยเรา คือบ้านของเราที่สวยงาม รวมแรงรวม
ฉันยังมีความหวัง เชื่อว่าวันพรุ่งนี้อะไรต้องดีกว่าเดิม สิ่งที่เรามุ่งหมายในวันที่เรา